ฝั่งโน้นรู้สึกจะสนุกสนานมากเลยนะคะ เมาเรื่องการแบบ นี่คือผู้ป่วยนะ เป็นไปเป็นเรื่องสนุกสนาน กูคิดผิดคิดว่าจะดี
ครับสวัสดีครับ
ที่ไหนได้มั่ง เนี่ย
ทำเอาเดือดกลางโซเชียลเลยทีเดียวค่ะ เมื่อกานต์ วิภากรภรรยาเสกโลโซไม่พอใจ ประกาศเตรียมฟ้องบิ๊กทองภูมิ หลังฝ่ายชายไลฟ์สดพูดถึงตนและครอบครัวในทางที่เสียหาย โดยก่อนหน้านี้หลายคนถ้าได้ติดตามหนุ่มบิ๊กก็จะเห็นว่าเจ้าตัวได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือสาวกานต์ ทั้งพาไปหาหมอ ดูแลเรื่องอาหารการกิน เรื่องยา รวมถึงคิวงานของวงโลโซ จนสาวกานต์สดใสขึ้น กลับมามีรอยยิ้มในการใช้ชีวิตได้อีกครั้ง ซึ่งทั้งคู่ก็ดูสนิทสนมกันมาก ถึงขั้นมีคนจับตามองและเกิดความสงสัยในความสัมพันธ์นี้ ต่อมาหนุ่มบิ๊กก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ โดยบอกว่ากับพี่กานต์เป็นเพียงพี่น้องที่เป็นห่วงดูแลกันเท่านั้น ตนเห็นพี่กานต์ป่วยเป็น SLE จึงอยากเข้าไปดูแลและสร้างรอยยิ้มให้ ซึ่งตนก็สนิทสนมคุยเล่นกับทุกคนในบ้าน รวมถึงพี่เสกโลโซด้วยแต่ล่าสุดค่ะก็มีประเด็นเดือดเกิดขึ้น เมื่อกานต์ได้โพสต์คลิปที่หนุ่มบิ๊กไลฟ์สด พูดถึงการดูแลตนและการเข้ามาอยู่ในครอบครัวของตน โดยช่วงหนึ่งของไลฟ์ก็ได้มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ถามว่าพี่กานต์เป็นอะไร ซึ่งหนุ่มบิ๊กก็ได้ตอบกลับไปว่าเป็นบ้า งานนี้ทำเอากานต์ไม่พอใจ ประกาศเตรียมฟ้องหนุ่มบิ๊กในทันที
เป็นไงชีวิตวิ่งมันมะคนดู1,300เนี่ยนั่งฟังกูเมาเนี่ย รวมทั้งหมดดูมา18,000ไอ้11,000พี่ไม่ได้ดังหรอกแต่คนมันดูเยอะ เล่ามันใช่ไหมมึงมาอยู่ดีกว่า รอพอแม่งวิ่งห่างจุกตูดหมดอ่ะ มึงคิดดูแล้วกันรอพอมาล็อกร้อยด่ายันนิติบุคคลเลย นี่นั่งกินอย่างนี้เจอคนเมาอย่างนี้แม่งเข้าไปไฟแล้วหยิบขวดโยนสาดเลย แม่งโคตรเดือด rock and roll พิการเลยเป็นอะไรนะครับเป็นบ้าค่ะ <laughs> เป็นคนบ้าที่ทำงานได้นิดหน่อย
ตอบอย่างนี้นะต่อไปใครถามว่าเป็นอะไร
เป็นบ้า เจอบิ๊กสุพรรณหล่อไหม หล่อใช่ไหม ใช้งานนะ ยาวกูไปเลย กีตาร์บอกให้กูกีตาร์โลโซกูเตรียมเอาไปไว้ที่ stage โผล่มาอีกทีคนอื่นไปแล้วอ้าวมึงบอกให้กูพอจะไปเล่นคอนเสิร์ตไม่มีกีตาร์เล่นไม่พอไม่มีปุ๊บแม่งด่ากูอีก <laughs> เป็นไง ไอ้นี่ ไม่ เงินกูไม่ได้สักบาทแล้วแม่งมาบอกกูบอกว่ากูจะพาไปเที่ยวเซ็นทรัลกูบอกว่ากูจะไปซื้อแว่นที่เซ็นทรัลมึงอยากมาเองมึงบอกกูไปสัญญากับมึงกูไม่ได้สัญญาอะไรกับมึง ไม่ กูไปเซ็นทรัลอีสต์วิวกูจะไปดูแว่นกูจะไปดูแว่นของกู กูก็ใส่ให้เพื่อระเบิดจะไม่ได้ลง แม่วันนี้กูคงได้นอนจริงๆกูกลับบ้านกูเนี่ย แทนที่กูจะได้นอนบ้านนู้นแล้วกูตื่นสายๆไปซีพีแม่งถ้ากูนอนบ้านนู้นนางแม่งทะลวงมาบ้านกูอีก ไอ้เหี้ยกูเลยต้องมานอนตรงนี้ขับรถชั่วโมงนึง เนี่ย กูก็จะไปอยู่วัดเนี่ย มึงมาเลยตี 4มึงต้องตื่นมึงอยู่ไม่ได้มึงก็ออกไป
โดยเจ้าตัวยังเผยอีกว่าเสียแรงที่ไว้ใจ แต่กลับเอาเรื่องความทุกข์ของตนและครอบครัวไปพูดเป็นเรื่องสนุกปาก ใจร้ายมากๆ ก่อนจะถามกลับว่ากูเป็นบ้าแล้วมึงมีสิทธิ์เยาะเย้ยกูเหรอ
จริงๆเรื่องจริงทั้งหมด เขาเป็นอย่างนั้นแหละ หรือเปล่า มีอีกวิธีคืออยู่ได้กูต้องบ้ากว่ามึงตายไปมากูเป็นง่อยว่า สู้กัน ไม่งั้นแม่ง
ฝั่งนู้นรู้สึกจะสนุกสนานมากเลยนะคะ ฝากบอกไปด้วยนะ ถ้ามาจะมากวนส้น ตัวตัวกันเลยดีกว่า รู้สึก คุย เมาเรื่องการแบบ นี่คือผู้ป่วยนะหลายอย่างนะ แม่ง ไปเป็นเรื่องสนุกสนาน ที่แล้วผ่านมาเนี่ย กูคิดผิดคิดว่าจะดี
ครับสวัสดีครับ มาใครจะถ่ายรูป
คิดว่าจะช่วยบำบัด ที่ไหนได้มั่ง เนี่ย กูก็เพิ่งรู้
ส่วนทางด้านของหนุ่มบิ๊กเองก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวเรื่องนี้ผ่านทาง TikTok เช่นกันค่ะ โดยเจ้าตัวเผยว่าตอนนี้ร่างกายย่ำแย่มาก หลังจากที่ดูแลพี่การจนไม่ได้หลับไม่ได้นอน ตนทราบแล้วเรื่องที่พี่การโกรธ แต่ร่างกายตอนนี้รับไม่ไหวแล้วจริงๆ
หลังจากดูแลคุณนายเป็นหนักมากเลยนะครับแล้วก็ไม่มีเวลาหลับเวลานอนทั้งพิเศษทั้งเลย ดิฉันวันนี้ไปงานวิจัยครับที่ CP เสร็จปุ๊บเรียบร้อยเข้าโรงพยาบาลนะ ก็ตอนนี้ที่ให้นะเป็นอาหารทางสายเลือดนะมีอะมิโนแล้วก็จะมีพวกยาแก้อักเสบต่างๆเพราะพี่บิ๊กตอนนี้เลือดออกทางจมูกด้วยนะฮะ ก็น่าจะอยู่ได้ไม่นานแล้วล่ะทุกคนพี่บิ๊กบอกลาไว้เลยก็แล้วกันเพราะว่าตอนนี้คุณนายก็อาจจะแบบโวยวายอะไรแต่ว่าจริงๆโวยวายเพราะพี่บิ๊ก ไม่ไหวพี่บิ๊กกำลังจะตายแล้วนะคือ ต่อให้โวยวายเสียงดังไปจนถึง3บ้าน8บ้านพี่บิ๊กก็คงไม่สามารถยื้อชีวิตพี่บิ๊กไว้ได้นะครับ ขอบอกลาทุกคนนะขอบอกลาทุกคนในทีมด้วยนะขอบคุณที่ทำงานแล้วก็แฟนคลับทุกที่นะฮะก็ขอให้มีความสุขนะฮะส่วนพี่บิ๊กเนี่ยจะเป็นจะตายเดี๋ยวรอดูเพราะเดี๋ยวรอหมอวินิจฉัยโอเค
งานนี้อีจัน บันเทิงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยนะคะ ขอให้พี่บิ๊กและพี่การปรับความเข้าใจกันได้ในเร็ววัน โดยไม่ต้องถึงขั้นขึ้นลงขึ้นศาลกันเลยนะคะ